ครับผมครับก็แมนคันว่ามันดีครับครับผมก็เออ่จริงๆเป็นงานเซลเล์เบตครบ3ปีนะครับของคานิว่าก็เราก็อยู่ตั้งแต่คานิว่ายังยังเอาเอาแง่คือ,อย,ยังยังยังเล็กกว่านี้อะไรเงี้ยครับยังไม่มีคนสปอร์ตเท่านี้แล้วก็รู้สึกว่าคานิว่าโตเร็วมากๆเพราะว่าเราก็ อย่างที่ทุกคนรู้แหละเราเน้นถึงสุขภาพของแมวเป็นหลักในเรื่องของอาหารเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยที่คานิว่าจะแบบมีคนซัพพอร์ตเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ก็ยินดีด้วยจริงๆครับแล้วก็เราก็ดีใจที่เราอยู่เป็นส่วนหนึ่งของคานิว่าแล้วก็น้องใบเบิ้ลด้วยก็ขอให้เป็นปีที่ดีของคานิว่าแล้วก็ขอให้ปีต่อๆไปก็ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันครับไปเลยเหรอไปเนี่อ มาเลยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเสจอแล้วครับผู้รักใส่หมูครับผู้รักแย่กันหมูใช่แก็หมูไปถึงไหนก็หมูก็หมูไปเรื่อยๆครับใช่จนกว่าจะพอใจเรื่องงานแหละครับใช่เรื่องงานทั้งคู่เราเราเราทั้งคู่ยังโฟกัสเรื่องงานกันเหมือนกันเหมือนเดิมครับผมตอนนี้กี่ปีแล้วครับปสี่ปีแล้วครับสี่ปีกว่ามีถามว่าที่ข่าวดีแล้วข่าวดี ใช่ยังว่าจะมีข่าวดีแล้วยัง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 ,ย,งยังทำงานยังตั้งใจทำงานกันอยู่เลยครับมันมีการคุยหรืออะไรเกินกกับเรื่องแบบที่จะแต่งผู้เราวะไรนึ่งมันก็แค่ว่าเราทั้งสองคนก็เป็นผู้ใหญ่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคุยบ้างอ,อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างเพื่อนเพื่อน,เ,อนเราใน <ๆ S 2> วัยวัยเราก็ก็ <ๆ S 2> มีบางคนที่แต่งงานกันไปแล้วก็ก็ <ๆ S 2> ไม่แปลกที่เราจะคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ในวัยร่กีปี ไม่เคยวางเลยครับเพราะว่ารู้สึกว่าเราเราไม่อยากขี่เส้นอะไรให้ตัวเองแล้วในวันนั้นถ้าเรารู้สึกว่าแบบเรายังไม่อยากเลยอยากทํางานเราก็จะกลายเป็นว่าเราผิดคาพูดอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็แต่ว่าอันนี้มันก็แล้วแต่ความโอเคของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะแต่ซึ่งคุยกันแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคอะไรแล้วก็แบบก็ก็เห็นด้วยว่าทั้งคู่ก็ควรจะต้องทํางานกันต่อไปเพราะว่า มันก็มีโอกาสที่งานมันจะดีขึ้นได้เรื่อๆยๆอะไรเงี้ยครับเด็ก็คุยกับวิวแล้วใช่ไหมเขาไม่ได้ดดตีกิจว่เขามองกากจะแบบแต่งอะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็ไม่ได้นานแบบหรือว่าไม่อยากแต่งเลยมันก็มันก็ส่วนตัวผมเป็นคนอยากมีครอบครัวอยู่แล้วครับแต่ว่ามันผมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่าว่าแบบเรารู้สึกตอนไหนหก็ให้เป็นตอนนั้นไม่ใช่ว่าแบบต้องไปแพลนว่าต้องกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ยครับถ้าแบบรู้ความรู้ใจ ที่ไหนอะไรยังไงถ่ายคู่ที่พร้อมเอยต้องวางเลยว่าจะโหนสลิงลงมาโดดล่มลงมามันโดนร่มคู่เหรอไม่ไม่เคยคิดนะแต่ว่าก็คิดว่าไม่ควรแบบก็ไม่ควรทื่อๆแบบว่าจู่ๆก็ไ,ๆกไ,ไปพูดอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เราเราก็ เราก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นโมเมนต์ของผู้หญิงที่จะมีสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็คงตั้งใจทําเต็มที่แหละถ้ามันถึงเวลาแปลว่าเราเป็นคนไม่ครับเจอชวนกับฮัอร์กขอบเออไม่ส่วนตัวเราไม่ได้เป็นคนมีไอเดียอะไรแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่ามันเป็นครั้งเดียวในชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเราควรทําให้เขาพอเราไม่ลงติดเราเวลาถ้าเราเราเกิดจากเรืองไทยเขาอะเรา แต่ผมไม่คนโกหกเก่งไม่เดี๋ยวใช้คำนี้เลยเดีย๋ยวผมป็นคนเก็บเก็บความลับเ,เก่งเ,อ,เ,เออใช่ไม่น่าไม่เคยโดนจับโอรครับใช่แต่ว่าด้วยวิธีการแล้วเนี่ยก็ต้องเสิร์ช g o o g l e เอาว่าอันไหนมันเท่บ้างระหว่างคู่เราออคู่รีใครจะไหนก่อนคู่เรากับคู่รีเหรอครับ,รบ,รบต้องเป็นรีสิครับรีเขาสร้างบงั้างบ้านไปแล้วเรียบร้อยใช่น่าจะคู่รีนะเดี๋ยวว่าใกล้จะมีข่าวดีแล้วนะใช่ไหมใช่เขาบอกว่างานแต่งเขาอ่ะเขาคิดไว้แล้วนะว่าเขาจะจัดเล็กๆ แล้วก็ถามว่าแขกกี่คนเขาบอก200ใช่ถ้างานเขาไม่เล็กเนี่ยผมว่าต้องราชมังครับผมเรามีเก็บข้อมูลนะครับก็จริงๆจริงๆจริงๆมันโชคดีที่พี่ผมก็แต่งแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งในการแบบช่วยงานแต่งของพี่ทุกคนอะไรยเงี้ยครับเราก็เลยพอจะรู้ข้อมูลว่ามันมีขั้นตอนอะไรบ้างที่เราต้องทำบ้างเย็น ละครหอนพี่ครับผมเมื่อกี้เพิ่งไปมาเองครับก็วันสนันจอก็มีจริงๆเมื่อกี้เปิดไปแล้วแหละก็ปีนี้ผมจะมี2เรื่องครับก็คือบุงงารซาลีที่จะออนประมาณสิงหากันยาประมาณนี้ครับใช่ก็ถ่ายไปได้สักส0 7เซ็นแล้วแล้วก็มีอีกเรื่องคือทองประกายแส่นี่คือต้องมานี่ก่อนก็เลยไม่ได้ขึ้นเวทีแต่ว่าตัวอย่างก็ถ่ายไปแล้วว่าเราอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยครับ บุหงาสลีน่าจะปีนี้ครับแต่ว่าทองประกายแสงยังยังไม่แน่ใจว่าจะได้เมื่อไหร่ขออนุญาตครับดย๋านี้ใส่หญิงแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้นเรามีห่วงไหมไม่เลยไม่เลยไม่เลยเราอยากให้เขาเป็นตัวเองให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุดอะไรเงี้ยครับ<ม>เขาอยากทาอะไรทําเลยใช่ไม่มีการคุยแบบห้ามไม่นห้ามนีอะไรเลยใช่ไหมไม่มีเลยครับไม่มีเลยไม่มีเลยฟรีสไตล์ได้เลยฟรีสไตล์ตามสบายเลยครับเพราะว่าผมค่อนข้างมั่นใจว่าเขารู้ว่าลิมิตที่มันสมควรของเขาเองมันอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราควรจะ ไว้ใจซึ่งกันและกันในเรื่องของแบบพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนอะไรเงี้ยครับ